เป็นไร เป็นไร แพนเธอเป็นไรเธอมางอนอะไรเราเนี่ย เธองอนอะไรแพน บอกก่อนเธองอนอะไร เธองอนอะไรเราแพน
อยากจะดูรูป
ไม่ให้ดูหรอก เธอนอกใจเรา ไม่เป็นไร ดีกันนะ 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 ดีกัน ดีกัน เธอเป็นไรเธอร้องไห้เหรอ
กูอยากจะดูรูป
เป็นไรเธอเป็นไร เธอจะดูรูปอะไรมันไม่มีรูปให้ดู เธอเป็นไร มาคืนดีกันก่อน เล่นตัวนะ ช่วงเนี้ย เห็นสวยหน่อยไม่ได้เลยนะเราอะเล่นตัวเลยนะ ไม่ให้จับหรอก เอามานี่ไม่ให้หรอก
ปล่อย
เอาปล่อย